ผู้ว่านำคณะแม่บ้านมหาดไทยติดตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนางกุสุมาล พงษ์สิทธิถาวร ประธานแม่บ้านมหาดไทยนำคณะแม่บ้านมหาดไทย ลงพื้นที่เยี่ยมชมและติดตามการดำเนินงานโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช พิพิธภัณฑ์ผ้าไหมสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งศึกษารวบรวมและอนุรักษ์ ทั้งที่เป็นลวดลายที่สืบทอดตามภูมิปัญญาและลวดลายที่คิดค้นพัฒนาตามยุคสมัย โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำคณะแม่บ้านมหาดไทยเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ผ้าไหมสันกำแพงที่เป็นผ้าที่มีชื่อเสียงอย่างมากของจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปในฐานการเรียนรู้ มหัศจรรย์สีสันธรรมชาติจากใบไม้สู่ผืนผ้า ซึ่งได้เชิญวิทยากรจากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือสกร.มาให้ความรู้และฝึกปฏิบัติ การทำลวดลายและสีสันต่างๆ ลงบนผ้าและกระเป๋าผ้า รวมถึงการทำผ้ามัดย้อมด้วยวิธีการง่ายๆ อยากใช้สีที่มาจากวัสดุจากธรรมชาติรอบตัวไม่ว่าจะเป็นใบไม้ ดอกไม้ รากไม้หรือเศษกิ่งไม้ ทำให้ได้สีสันลวดลายที่เกิดจากจินตนาการของตนเองและไม่ซ้ำแบบใคร ทั้งยังสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ในครัวเรือนได้อีกด้วย ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน